แล้วเฮ็ดหยังเฒ่า
กินผลไม้
เอ้ย พอดีมีเรื่องสิคุยนำ
เดี๋ยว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 
แม่นหยัง
อาบน้ำไหมตีนี่หวีผมไปลอยแท้
เอ้าอาบน้ำแล้วมันร้อนก็อาบ
สิไปหยัง
บ่ไปไสก็สิมัน ไปไสเดี๋ยวนี้ มื้ออื่นพู้นจั่งสิไป
สิไปไหนมื้ออื่น
ว่าสิบอกก็บอกซะเลยหั้นน่ะ สิไปอันนี้
ไปหยัง
เลี้ยงรุ่น
เลี้ยงรุ่นไสเถา
อันเขาว่าสิพากันไปเขาใหญ่พู้นน่ะ ไปกางเต็นท์นอน ชมดาว
ไปเขาใหญ่
เออ
โอ้ย
ข้อยบอกแล้วเด้อข้อยบอกแล้วเด้อว่าข้อยสิไปเด้อ
เท่า เท่า
มื้ออื่นไปประมาณตีห้านี่แหละ
เขาไปซื้อเต้นปะ
ฮะ
เขาไปซื้อเต้นเดี๋ยวเขาจะไปซื้อสูทน้ำ
ซื้อเฮ็ดหยัง
เอามันบ่ทันได้มีเต้นข่อยบ่ทันได้มีชุดไปเที่ยวจักเที่ยอยู่
โอ้ย เขาไปแต่ผู้ชาย เขาบ่ให้ผู้หญิงไปนำ ไปแต่พอผู้ชายนี่เลี้ยงรุ่นเลี้ยงรุ่น
เลี้ยงรุ่นมันก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่นล่ะ
แต่ว่าเขาบ่เอาเมียไปบ่เอาลูกไปไปแต่ผู้ชาย เจ้าสิไปจั่งใดเจ้าบ่อยากอายเขาติเจ้าสิไปอยู่แบบใดผู้หญิงผู้เดียว
เฒ่า เจ้าสิไปเที่ยวใดเกาะ
เขาใหญ่
หั่นล่ะ
หั่นละอิหยัง
ข่อยบ่เคยเห็นจักเที่ย
เออเดี๋ยวมื้อหลังข้อยพาไป
เกิดได้ใหญ่มาเป็นคนเนี่ยบ่ข่อยอยากไปพร้อมเจ้า ข่อยปลอมตัวก็ได้ เป็นผู้ชายก็ได้เฒ่า
โอ้ย เขาก็รู้คือเก่าล่ะเฒ่า
เขาบ่รู้ดอกซุมื้อนี่มันมีการปลอมตัวเนี่ย
บ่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  เขาบ่ให้ผู้หญิงไป
ข่อย ให้ข่อยไปนำนี้
<laughs>
โอ้ยเจ้าก็อย่าสุเป็นฮ้ายหลายข่อยขอไปแหน่ข่อยสิบ่รบกวนหมู่เจ้าดอกได้บ่
เจ้าอยากให้ข้อยอายหมู่ติเดี๋ยวนี้บ่มีไผเอาเมียไปจักคนแหม โอ้ยเนาะ
ข่อยก็อยากไปเนาะ
มื้อหน้าจั่งไปข้อยสิพาไปดอก
ถ้าเจ้าบ่ให้ข่อยไปเจ้าก็บ่ต้องไป
อยากไปอีหลีติเดี๋ยวนี้
อยากไปอีหลีน่ะเนาะ
อยากไปก็ไปคันว่าอยากไปก็ไป
<laughs> ไปซั่นน่ะเฮาไปซื้อชุดเฒ่าปะ
แต่ว่าเขาบ่ให้ผู้หญิงไป เจ้าเข้าใจบ่ โอ้ยเนาะ เข้าใจแน่แม่โอ้ย
บ่ไปก็บ่ไป
ก็บ่ต้องไปอยู่บ้าน
ดีกันล่ะไปจักมื้อ
คืนเดียว
ฮะ
คืนเดียว
คืนเดียว
อืม
อืมโอเคจะได้นัดกันถูก
บอกแล้วนะ
คืนเดียวแม่นบ่
อืม เข้าไปอีกแหละ ไปไปเตรียมตัวก่อนไปซื้อเต็นท์ไปซื้อของปิกนิกก่อน
ไอ้ ทางสะดวกแล้วเด้อทางสะดวกแล้วเด้อจะรู้จักว่า ผัวข่อยสิออกจากบ้านแต่ว่าเพิ่นไปคืนเดียวคืนเดียวก็บ่เป็นหยังดอกคืนเดียวก็บ่เป็นหยัง เจ้าต้องรู้นะว่าต้องข่อยต้องการหยังอ่ะ จัดมาเต็มๆเลยเด้อ ฮะ มาบ้านข่อยแล้วเนาะผัวข่อยบ่อยู่แม่
แล้วกูเปลี่ยนใจแล้วกูบ่ไปแล้ว บ่ไป
โอ้ย ไอ้ไอ้เดี๋ยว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 ข่อยโทรกลับเด้อแป๊บนึงเด้อ
บ่ไปเว้ยบ่ไป
แม่นหยังเกาะ
บ่ไปแล้ว
ไปโลด
บ่ไป
โอ้ยมาเซ็งเถอะเนาะบาดที่นี่ ไปโลดข่อยบ่ว่าดอกไปจักสามคืนก็ได้
ฮึ บ่บ่ข้อย ข้อยบ่ไปดอกเฒ่าบ่ไปแล้ว
ไปโลด
ข้อยสิไปยามไปกับเจ้าพู้นดอก
โอ้หมอนี่แม่เลี้ยงรุ่นเนี่ยเดี๋ยวกับเพื่อนเจ้าก็เสียใจดอกเจ้าบ่ไปอ่ะ
สร้างมันสร้างมันหมู่เอาไว้ทีหลัง เอาเมียไว้ก่อน
เอ้า
บ่ไปบ่ไปบ่ไปแล้ว
โอ้มาเซ็งหลายเถอะเนาะบาดนี้สิมาเปลี่ยนใจเฮ็ดหยังวะไปโลด
บ่ไปยังว่าบ่ไป ไปเฒ่าเข้าบ้านไปเข้าบ้าน
หลายเถอะเนาะ
ไปลุกลุก
มันเข้าบ้านเข้าเบิ้นอีหยังดูเนี่ย
บ่ไปดอกบ่ไป
โอ้ยข่อยเลยเสียนัดกับผู้บ่าวข่อยเลยว่ะเจ้าอย่าทำแบบนี้แม่
ยามแต่กูได้ลื่นเนาะห่าเอ้ย
โอ้ยเงือดไหลเถอะเว้ย